สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาอัปเดตราคา บิ๊กไบค์มือสองนะครับผม ตอนนี้มันราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นพวก เอ่อ จี เอส จี เอส เอ หรือก็พวก Harley หรือก็จะเป็น Triumph นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกเลยครับผม คันนี้ก็จะเป็น Fat Boy นะครับผม นี่ราคาก็ตามนี้เลยฮะ อัปเดตเลย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ อืม ตอนนี้ยังขาดเจ้าของอยู่ ยังไม่มีเจ้าของ ส่วนคันนี้อ้อนี่ครับ รถเยอะไม่มีที่จอด ส่วนตัวนี้เป็นกระทะอเมริกา <laughs> คันนี้นะดูราคาก่อนครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน อืม สีส้มครับผม อืม แต่งชุดไฟหน้าเรียบร้อยครับ หกดวง ส่วนตัวนี้ก็ ดูราคาสิ หกแสนสี่ครับ รุ่นยี่สิบเอ็ด ปียี่สิบเอ็ด อืม ส่วนตัวนี้ก็เป็น ตัวไหนวะ <coughs> Triumph Tiger ตัวนี้น่าจะใช่ Tiger เก้าร้อย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ ดูคร่าวๆ โอ้ย สีอย่างสวยเลยครับ โครง ดูโครงสวยมาก อันนี้ได้ปี๊บสองใบนะครับ อืม ส่วนคันนี้เป็น เอฟ แปดร้อยห้าสิบ ครับ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตอนนี้ได้ปี๊บสามใบนะครับ <coughs> ชวบ โอ้ อัปเดตราคา อัปเดตราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ อืม ส่วนคันนี้เป็น เอ่อ ตัวไหนวะ แปดห้าศูนย์ เหมือนกันครับผม แปดห้าศูนย์ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับผม ต่างกันอยู่ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่น บาท เห็นนะ คันนี้ปี๊บสามใบครับ <coughs> อืม ส่วนคันนี้เป็น ตัว จี เอส พันสอง นะครับ อืม ไม่ใช่ A อืม เดี๋ยวนะทุกคน ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม พันสองร้อย จี เอส ธรรมดาครับ ไม่ใช่ จี เอส เอ ไม่ใช่ตัว Touring เออ ไม่ใช่ตัว Adventure ส่วนตัวนี้เป็น จี เอส เหมือนกันครับผม เจ็ดแสน เอ้ย ไม่ใช่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับผม ตัวเป๊ปซี่นะครับ คู่กันเลยครับ ราคาไม่หนีกันมาก อืม ตัวนี้ได้ปี๊บสามใบเหมือนกันครับ ปี๊บศูนย์ บี เอ็ม แท้เลยครับ อืม อืม ใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้ก็ พันสองร้อย จี เอส ครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ก็ปี๊บสามใบ อืม สวยๆทั้งนั้น ตัวนี้เป็น จี เอส เอ พันสอง ครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี๊บ ศูนย์สามใบ โอ้ ดูดิ มีอะไร มีของแต่ง นี่ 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 ส่วนคันนี้เป็น จี เอส เอ ครับผม พัน สองร้อยครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน โน่นเลย ปี๊บสามใบ ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยครับ อืม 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 ส่วนรายละเอียดก็เข้าไปดูได้นะครับ ใน Facebook ของทางร้านนะครับ ร้านนี้เลยครับ เข้าไปเช็คกันได้เลยครับ ตัวนี้เป็น Triumph Scrambler พันสองร้อย นะครับ ได้มาสดๆ ร้อนๆ ท่อ ท่อสัตว์นะครับ ท่อ อ๋อ และคราวนี้ก็มาชมคิวด้านในนะครับ มีให้เลือกอีก เดี๋ยว จะพามาดูนะครับ นี่ คันนี้เป็น Street Twin นะครับ ของ Triumph นะครับ ตัวนี้จะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบแปด สีเทานะครับผม สภาพสวยเลยครับ สีเดิมครับผม สีถังสีเดิม ไม่เคยทำสีมานะครับผม สภาพสวยงามมากตัวนี้ พร้อมซิ่งครับ ส่วนคันนี้เป็น Harley Davidson นะครับผม ตัว พันสองร้อย ครับ ตัวนี้จะดูก่อนฮะว่าปีไหน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม ตัวสีขาว สภาพสวยงามมากเลยครับ รายละเอียดมีอยู่ที่เพจของร้านนะครับผม ร้านนี้เลย อ่า ส่วนตัวนี้ โอ้โห นี่ไง เนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด บี นะครับผม Type B หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับ จะขี่อะไรนักหนา เออ ตามนั้นนะครับผมได้เลย ส่วนนี้วางขายอยู่ครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่น นะครับผม เนี่ย สีดำครับผม สวยเลย ฟรีดาวด้วยครับผม เอาไหมสักคัน ดูข้างหน้าหน่อยฮะ เนี่ย ฟรีดาวยังมีเลยครับ รถราคาบะเอนี่ ฟรีดาว เชิญเข้าไปดูคันจริงได้นะครับผม อยู่ ถ้าหาไม่เจอก็ค้นหาวัดหูช้างครับผม นนทบุรี อยู่นี่เลย อยู่หน้าวัดเลยครับ อืม ส่วนคันนี้นะครับ เดี๋ยวนะ คันนี้เป็น Triumph นะครับผม Triumph เอ่อ Speed Monster นะครับผม ปี สองพันสิบแปด วางราคาไว้ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟรีดาวด้วยคันนี้ นี่ให้ปี๊บมาด้วยหนึ่งใบครับ ไว้ส่งของขับเผื่อได้ขับแก๊ป <laughs> อืม มี windshield ให้ด้วยครับ สูงกันลมได้ดี ส่วนคันนี้นะครับผม อ่า คันนี้ก็เป็น เอ่อ เป็น Street Street Bobber นะ เอ้ย ไม่ใช่ เป็น Triumph Bobber ครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้เข้ามาดูตัวจริงได้นะครับ หรือไม่ก็ดูออนไลน์ก็ได้ครับ เขามีตัวอย่างรถให้ดูแหละ ใน ในเพจร้านนะครับ อืม อันนี้ให้มาเช็คราคา อันนี้มาอัปเดตกันนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็น เอ่อ Street Twin นะครับผม สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟรีดาวด้วยคันนี้ โอ้โห แต่ละคันนี้ฟรีดาวทั้งนั้นเลย สีแดงครับ สวยๆเลยคันนี้ โอ้ แล้วก็มาคันนี้ก็เป็น นี่ครับ Street Twin เหมือนกันครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผม ปี สิบเก้า ครับ ฟรีดาวเหมือนกันคันนี้ ฟรีดาวทั้งนั้นเลย โอ้ แล้วส่วนคันนี้อ๋อมีไอ้โม่ง สองแสนแปดหมื่นเก้าพันครับ ตัวนี้ ทีร้อยครับ เป็น Bonneville ทีร้อย ทำเป็น cafe racer แก้ขัด ส่วนคนนี้เป็น อือหือ เป็น Triumph Thruxton R นะครับ อันนี้คือ ทรงเนี่ยจรวดแบบจรวดทางเลี่ยม สวยๆเลยครับผม ออกแนวสปอร์ตหน่อย ส่วนตัวนี้ก็เป็นสเปค Scrambler เก้าร้อยนะครับผม ใช่ไหม ทำไมเขียน Street Twin วะแต่ท่อเป็นท่อ Scrambler เออ โอเค ส่วนคันนี้ขาย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ อืม คันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ไนน์ ที นะครับผม อืม ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวด้วยคันนี้ ติดโช้คมาให้ครับ กันสะบัดโอลิน อืม อ่า แล้วก็มาถึงฝั่งนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งของร้าน ตัวนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ จี เอส เอ ครับผม ปีสิบเก้า สีแดงนะครับผม ส่วนคันนี้ เอ่อ ฟรีดาวเหมือนกันครับ มีฟรีดาว เออ คันนี้ล่ะ คันนี้ก็ พันสองร้อย จี เอส เอ ครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวได้เหมือนกันครับ อืม คันนี้ก็เป็น พันสองร้อย จี เอส เอ ครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม ฟรีดาวได้เหมือนกันครับ คันนี้ ปี๊บสามใบครับ ปี๊บใบก็ สองหมื่นห้า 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 คร่าวๆ โดยประมาณ ส่วนตัวนี้ครับ ผมชอบเป็นพิเศษเลยตัวเนี้ย ตัวนี้คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ไนน์ ที Herbal นะครับผม มีหมวกมาให้เรียบร้อย ไอ้โม่ง แล้วก็มีชิวหน้า วินชิวมา ดูแต่งนี่ สวยๆ อ๋อ ก็เลือกรุ่นไหนก็เข้ามาดูได้นะครับผม ถ้าอยากจะ สนใจหน่อยๆอ่ะ <laughs> หรือจะเอารถยนต์